โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สัญญาที่ 2 ช่วงบางสะพานน้อยชุมพร สถานีรถไฟชุมพร อาคารประกอบ และงานในย่านสถานี งานในย่านสถานีรถไฟชุมพร ประกอบไปด้วย อาคารสถานีรถไฟขนาดใหญ่พิเศษจำนวนหนึ่งหลัง อาคารรีเลย์จำนวนหนึ่งหลัง อาคารห้องน้ำจำนวนหนึ่งหลัง งานชานชาลา ชานชาลาที่ 1 ความกว้าง 4 เมตร ยาว 500 เมตร ชานชาลาที่ 2 ความกว้าง 2 เมตร ยาว 350 เมตร ชานชาลาที่ 3 ความกว้าง 7 เมตร ยาว 500 เมตร ชานชาลาที่ 4 ความกว้าง 2 เมตร ยาว 350 เมตร ชานชาลาที่ 5 ความกว้าง 7 เมตร ยาว 500 เมตร โดยชานชาลาที่ 2 และ 4 เป็นชานชาลาสำหรับเติมน้ำและน้ำมัน ชานชาลาที่ 1 3 และ 5 เป็นชานชาลาผู้โดยสาร งานหลังคาคลุมชานชาลา หลังคาชานชาลาที่ 1 กว้าง 4 เมตร ยาว 18 เมตร หลังคาชานชาลาที่ 2 และ 3 กว้าง 7 เมตร ยาว 48 เมตร หลังคาชานชาลาที่ 4 และ 5 กว้าง 7 เมตร ยาว 48 เมตร อาคารบ้านพักโซนสามเหลี่ยม ย่านสถานีรถไฟชุมพร อาคารบ้านพักรูปแบบ A จำนวน 8 หลัง อาคารบ้านพักรูปแบบ B จำนวน 6 หลัง อาคารสำนักงานจำนวน 2 หลัง อาคารโอท็อปจำนวน 1 หลัง อาคารห้องละหมาดจำนวน1หลัง อาคารโกดังเก็บของจำนวน4หลัง โรงเก็บรถตรวจสภาพรางรถไฟจำนวน2หลัง อาคารชุด5ชั้นจำนวน1หลัง อาคารพัสดุและบ้านพักหน่วยซ่อมสร้างสะพานที่3จำนวน10หลัง งานก่อสร้างอาคารที่ทำการ พนักงานตรวจตรารถประจำสถานีจำนวน1หลัง ที่พักสำหรับพนักงานรถจักรจำนวน1หลัง อาคารโรงกำเนิดไฟฟ้าและรีเลย์จำนวน1หลัง สะพานลอยคนเดินข้ามชานชาลาพร้อมลิฟต์ กำแพงกันเสียงบริเวณชุมชนรถไฟฝั่งด้านซ้าย กิโลเมตรที่ 467550 ถึงกิโลเมตรที่ 467800 ความยาว 250 เมตร กำแพงกันเสียงชุมชนบริเวณสถานีรถไฟและฝั่งโรงซ่อมรถจักร กิโลเมตรที่ 467650 ถึงกิโลเมตรที่ 467820 ฝั่งด้านขวาความยาว 170 เมตร กำแพงกันเสียงบริเวณหน้าอาคารชุด 5 ชั้นสถานีชุมพร กิโลเมตรที่ 468320 ถึงกิโลเมตรที่ 468550 ฝั่งด้านขวาความยาว 230 เมตร กำแพงกันเสียงบริเวณหน้าโรงเรียนพุทธยาคมศรียาภัย กิโลเมตรที่ 468653 ถึงกิโลเมตรที่ 468763 ฝั่งด้านขวาความยาว 110 เมตร และงานอื่นๆในย่านสถานี บริเวณจุดสิ้นสุดโครงการกิโลเมตรที่ 468800